จะไปดูกันที่ทวีปแอฟริกากันสักหน่อยนะตอนนี้เนี่ยเรียกว่า ค่อนข้างจะเป็นกังวลกันเลยทีเดียวนะฮะในประเทศคองโกเนื่องจากว่าตอนนี้เชื้ออีโบลากลับมาอีกครั้งแล้ว ทางกระทรวงสาธารณสุขของคองโกรายงานว่าพบอีโบลาอีกครั้งในภูมิภาคแอฟริกากลาง ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานะฮะหลังจากที่พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อยก็คือ2รายแล้วเนี่ยฮะซึ่ง2รายนี้ก็ติดกันเลยนะฮะต่อจากรายแรกนะเพียงไม่กี่วันเท่านั้นที่เสียชีวิตนั่นเอง ผู้เสียชีวิตรายแรกนะฮะเป็นชายวัย31ปีจากเมืองบันคาดานะฮะในจังหวัดเอควาเตอร์นะฮะซึ่งก็ ตั้งอยู่นะฮะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศคองโกโดยชายคนนี้เนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่เมื่อวันที่5เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยนะฮะว่าเป็นอีโบลาหลังรักษาตัวอยู่หลายวันเนี่ยในที่สุดเขาก็ได้เสียชีวิตในวันที่21เมษายนที่ผ่านมานั่นเอง จากนั้นเนี่ยก็พบผู้ติดเชื้อรายที่2เรียกว่าติดกันเลยนะก็คือเป็นน้องสะใภ้ของเขานะอายุ25ปีเสียชีวิตเมื่อวันที่25เมษายน ทางทีโดส อับฮานอม เกอร์เบเยเอซุสนะฮะผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้กล่าวว่าการระบาดของอีโบลานี้เนี่ยนะฮะก็ยืนยันแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตจริงและขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อป้องกันการระบาดรวมถึงหาต้นตอของเชื้อรอบใหม่นี้ สำหรับไวรัสอีโบลาเนี่ยนะฮะเคยสร้างความหวาดหวั่นไปทั่วโลกมาแล้วในช่วงของการระบาดใหญ่เมื่อปี 2014 ถึง 2016 ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกในตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ร้ายแรงมากเลยนะฮะจนถึงที่ขนาดที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยต้องออกมาประกาศภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศโดยมีผู้ติดเชื้อนะฮะพบกระจายอยู่ในไลบีเรีย เซียราลีโอน กินี ไนจีเรีย แล้วก็มาลีนะฮะรวมมากกว่า 30,000 เคส ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีมากกว่า 10,000 รายด้วยนั่นเอง ไวรัสนี้เนี่ยนะฮะก็แตกต่างจากเชื้อไวรัสอื่นๆที่แพร่กระจายอยู่ผ่านทางอากาศนะฮะจากว่าเชื้ออีโบลาเนี่ยจะพบได้แค่ในของเหลวจากผู้ติดเชื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลือดปัสสาวะอุจจาระอาเจียนน้ำลายหรือแม้กระทั่งนมแม่ ในการแพร่กระจายของไวรัสนะฮะหากสัมผัสกับของเหลวเหล่านี้แล้วไม่ได้ล้างมือเนี่ยเชื้อไวรัสจะเข้าไป ตามช่องทางต่างๆของร่างกายนะฮะเช่นปากจมูกหรือว่าตา เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายแล้วมันก็จะโจมตีระบบภูมิคุ้มกันของสิ่งมีชีวิตนั้นๆฮะส่งผลให้เซลล์จำนวนมหาศาลทยอยกันล้มตายร่างกายจะพยายามซ่อมแซมด้วยการผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะฮะก่อให้เกิดการระเบิดของเส้นเลือดที่เรียกว่าพายุไซโตไคน์นะฮะหลอดเลือดฝอยนะฮะก็จะแตกทั่วร่างกายเลยนะจะส่งผลให้เลือดเนี่ยออกจากช่องทวารต่างๆซึ่งก็จะนำไปสู่วงจรใหม่นะแห่งการติดเชื้อ ให้แก่ใครก็ตามนะที่สัมผัสเชื้อนั่นเองวงจรดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้การจัดการกับศพผู้เสียชีวิตเนี่ย จะต้องทำโดยเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยอุปสรรคไม่ใช่ความยากในการรักษานะฮะ แต่ว่า ในหลายประเทศของแอฟริกาเนี่ยผู้คนก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่ามีการศึกษาน้อยแล้วก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ มีข่าวลือผิดๆนะเกี่ยวกับอีโบลา เช่น ถ้าคนป่วยเข้าไปในศูนย์ดูแลจะไม่ได้กลับออกมา หรือถูกตัดอวัยวะไปขาย ซึ่งสิ่งนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะก็เลือกที่จะซ่อนตัวผู้ป่วย หรือก็จัดการกับศพกันเองด้วยเนี่ยนะฮะก็ก่อให้เกิดเป็นวงจรการระบาดที่กว้างขึ้น สำหรับการระบาดรอบล่าสุดนะฮะขณะนี้มีผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตรวม 233 ราย ตอนนี้ก็ถูกแยกกักตัวแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการแล้ว ผลการทดสอบเชื้อเบื้องต้นจากห้องปฏิบัติการในกรุงกินซาชานะฮะเมืองหลวงของคองโก ก็พบว่าเชื้ออีโบลารอบนี้เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับการระบาดรอบก่อนที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 2,000 ราย จึงทำให้ต้องมาหาคำตอบกันนะฮะว่า แล้วผู้ติดเชื้อรายแรกเนี่ยได้รับเชื้อมาจากที่ไหนแล้วได้รับมาได้อย่างไรนั่นเอง เนื่องจากว่าก็อย่างที่เขาได้บอกนะฮะว่าก็ไม่ได้ติดมาจากรอบก่อนแล้วมันมาจากไหน และล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะทางองค์การอนามัยโลกก็ได้ส่งวัคซีนป้องกันการติดเชื้ออีโบลาเข้าไปในเมืองบันคาดาแล้ว ซึ่งวัคซีนดังกล่าวเนี่ยก็มีชื่อทางการค้าก็คือเออร์เวโบนะฮะซึ่งก็มีอัตราการป้องกันการติดเชื้ออยู่ที่ 97.5% นะฮะเบื้องต้นเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกนะฮะ WHO เนี่ยก็ได้ส่งมอบไปแล้ว 200 โดส เราจะฉีดให้กับผู้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะฮะเพื่อตัดวงจรการระบาด รวมไปถึงฉีดให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำงานในฐานะแนวหน้าด้วยนั่นเอง เรียกว่าตอนนี้เนี่ยอีโบลากลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะระบาดเป็นวงกว้างหรือไม่ก็ต้องให้ความรู้กับ ชาวแอฟริกาที่อยู่ ในที่นั้นด้วยเนี่ยนะฮะว่ามันก็ติดได้จากทางของเหลวนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยการจัดการกับศพเนี่ยจะต้องทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งก็ต้องมีความปิดมิดชิดนะฮะแต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่มันก็จะเป็นเรื่องของความข่าวลือเนี่ยนะฮะการศึกษาที่ก็ไม่ได้ครอบคลุมมากนะฮะทำให้หลายๆคนก็เข้าใจผิดนะฮะซึ่งจุดที่ยากเนี่ยมันจะไปอยู่ที่จุดนี้มากกว่าแล้วก็อย่างที่รู้กันนะฮะอย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเชื้ออีโบลามันจะคล้ายๆกับโควิดถึงมันจะไม่ได้คล้ายในแง่ของการ ทำลายระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าทำให้เสียชีวิตได้ขนาดนั้นเนี่ยนะอาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดนั้นแต่ว่า ช่องทางการติดโควิดกับติดอีโบลาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะก็คือตาจมูกแล้วก็ปากซึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยบริเวณใบหน้าเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายเลยนะดังนั้นแล้วคุณผู้ชมก็ต้อง ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอีโบลาจะยังไม่เข้าประเทศไทยแต่ว่าเรายังมีโควิดอยู่ในประเทศของเราอยู่นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย ล้างมือบ่อยๆนะฮะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยก็ดีนะฮะแล้วก็อย่านำมือเนี่ยไปสัมผัสหน้าสัมผัสจมูกสัมผัสปากเรียกว่าบริเวณใบหน้าเนี่ยอย่าสัมผัสเลยนั่นเองนะหากว่ายังไม่ได้ล้างมือเนื่องจากว่าเชื้อโควิดมันก็อาจจะติดจากทางนั้นด้วยเนี่ยนะฮะรวมไปถึงถ้าสมมุติว่ามีอีโบลาเนี่ยนะฮะก็คือว่าถ้าเราไปจับแล้วเราไม่ได้ล้างมือแล้วเราไปจับหน้าเนี่ยคล้ายๆกับโควิดเลยมันจะติดคล้ายๆกันเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าอาการของอีโบลาก็ค่อนข้างจะรุนแรงกว่านั่นเองนะฮะ ทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ประจำวันนี้เรื่องของภาวะข้าวของราคาสินค้าแพงขึ้นเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมพร้อมหรือยังนะเนื่องจากว่าวันนี้ก็จะเริ่มแพงขึ้นกันแล้วนะฮะเราต้องปรับตัวใช้ชีวิตให้อยู่ในยุคนี้ให้ได้ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายกันหน่อยนะรวมไปถึงเรื่องของโควิด -19 ที่ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะฮะถึงแม้ว่าก็ใกล้จะมีการประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแต่ว่าเรื่องของการป้องกันตัวเองก็ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะการไม่ติดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันได้ใหม่สวัสดีครับ